มาที่อุดรธานีค่ะเป็นเรื่องของสุนัขพันธุ์ร็อตไวเลอร์มันหลุดออกจากกรงแล้วก็ไปกัดชาวบ้านที่เดินผ่านไปมา 2 รายด้วยกัน
เอา อีกแล้วไอ้พันนี้อีกแล้ว
ใช่เจ้าของเขาล็อกไว้แหละแต่ว่ามันหลุดออกมาได้นะคะปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยใช้ปืนยิงยาสลบแต่ไม่ได้ผลนะคะสุดท้ายเจ้า
ฮะ
ล่อตอนเข้าบ้านได้สำเร็จค่ะ
ครับ
นี่แหละค่ะจากเหตุการณ์นี้อย่างที่บอกมีผู้บาดเจ็บ2รายนะคะจุดเกิดเหตุอยู่ที่บริเวณตำบลบ้านเลื่อมเขตเทศบาลเมืองหนองสำโรงค่ะสุนัขร็อตไวเลอร์เจ้าโกโก้ตัวนี้ไล่กัดคน
อ้าวชื่ออะไรนะ
โกโก้
ตั้งชื่ออื่นไม่ได้หรอ
ผู้บาดเจ็บที่ถูกกัดนะคะชื่อคุณอ้วนถูกกัดที่แขนขวาเป็นแผลอีกคนคือคุณบุญชัยมุ่งป้องกลางก็ถูกกัดที่แขนขวาเช่นกันเจ้าหน้าที่ก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะซึ่งขณะนั้นสุนัขยังอยู่ในอาการคลุ้มคลั่งค่ะทางเจ้าหน้าที่ก็เลยตัดสินใจตามเจ้าของสุนัขเนี่ยมาช่วยก็สุดท้าย
ครับ นั่น คือพี่ที่อยู่บนรถนี่ก็ไม่กล้าลงเหมือนกันนะฮะ
ใช่คือพยายามยิงยังไงก็ไม่สำเร็จนะคะก็ปรากฏว่าเจ้าของนี่แหละค่ะที่มาช่วยจับสุนัขกลับไปขังในบ้านได้สำเร็จเจ้าของสุนัขเปิดเผยว่าเลี้ยงสุนัขมา2
เออ
ปีกว่าแล้วนะคะปกติจะขังเอาไว้ในกรงใหญ่แต่ว่ามาทราบจากหลานบอกว่าเจ้าโกโก้เนี่ยดิ้นจนโซ่ที่คล้องคอเนี่ยขาดและออกมาไล่กัดคนก็คาดว่าคงจะเกิดจากอาการเครียดค่ะส่วนคนเจ็บเจ้าของยืนยันว่าจะชดใช้ค่ารักษาพยาบาลอย่างดีที่สุดค่ะ
ครับ